ครับวันนี้ก็ เรามาหาหน่อไม้ กับเพื่อนรักนะครับ เพื่อนสมัยเรียน มัธยม 6/2 33 ปีครับ 33 ปีไม่เคยเจอกันนั่น เพื่อนผู้หญิงนำหน้าไปแล้วครับ วันนี้มากันเพื่อน4 คน เรามา4 คนนะแบนเนาะ เรามา4 คน
4 คนกับผู้นำทางอีก3 คน
อยู่ใกล้ๆกับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับพวกภูคิงภูอะไร
เป็น7 คน
แต่ว่าก็จะเป็นเขาลูกเดียวกัน ดูตามแผนที่แล้วเป็นเขาลูกเดียวกัน โอ้หน่อไม้แบบนี้มันขึ้น หน่อไม้อันนั้นหมต้นน้อยๆนะเอาไปทุบด้วย
ไอ้มาสี่คน
อ้ายมา4 คนครับ <laughs> ได้ระบอกอิด
ยัง บ่ได้หามกูกลับ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวนอนบางอย่างงั้นไหนปุ่น
แต่เบิ่งดู โอ้ย
ทั้งไงทั้งเงา
หวานนะบอล
มันก็ลองหักด้วยนะนั่น
นี่คือเพื่อนสมัยเรียน
แล้วก็ล้างหักด้วยนะ
โอ้ยนี่
มัธยมเนาะ ม.4 ม.5 ม
เอ้ยเบน
ขอ
.6
หักได้เบน
ไทยเรานี่ไทยเราน้ำพักครับ ไทยเรานี่เราเริ่มหักหน่อไม้นี่
โอ้ตอนหักแบบดังอ้วกเลยมั้ย
โอ้ผมบัวเอาเบียร์มาน้ำไหมเนาะ จอดใจเขาด้วย
มันแปลนโพดน้ำถนนอ่ะ
อันนี้เอาไว้มันใหญ่สินะนอนน้อยๆนี่ นี่ก้อนน่ะนะนอนน้อยๆนี่น้อยเพิด
เคยขึ้น
ไปคุณไปคุณคุณคุณนะคุณ
โอ้ยมันก็ จุงตอนเนาะอยู่เนาะ
เคยขึ้นไปน้ำตกจำทางเขาได้จ้ำ
กำลังเป็นต้นน้อง
นี่
พ่อป้าเห็ดปวกนะ
โอ้ยเอา
ไปเบิดไปเนี่ยมันกำลังมีแต่น้อยหักเอ้ย
มันคลิปนี้มีคนเก็บไล่กดอย่างไรนี่ได้เงิน5-6 หมื่นนี่ก็แบ่งให้จาก5,000นี่ด้วย
โอ้ <laughs> ค่อยเป็นค่อยไปประมาณ10 ปี
อันนี้แค่นอนละคืบนะ
นั่นหัวมันอันต้มแซ่บ
แบบนี้ต้องเอาเสียม มา
โอ้ยหนึ่งนอ หนึ่งนอยาวหน่อยเอาไหมเนี่ยปอเนี่ย
อุ้ย
เอาไหม
เอาเถอะเอาได้
เอาเนาะ ยาวอยู่ด้วยน่ะ
ได้นะหวานนั่นปุ๊บนั่น
โอ้ย อันนี้ข้างในอีก เอาไหมเนี่ย
เอารถ นั่น
หน่อนี้กำลังขึ้น
ทุบได้บน
เอาเลยเนาะโอ้ยหน่อนี้ก็มี
คนเดียวเร็วเลยหลงทางแท้ๆ
โอ้หน่อนี้งาม
อันนี้เขาเอิ้นไผ่อย่างนี้
นี่ครับหน่อไม้ไผ่ลวกเขาเอิ้นไผ่ยังไผ่
หน่อไม้ฮวก
น้องไม่ฮวกอธิบายดูน้องไม่ฮวกเป็นยังไง
ไม่หวก
หน่อไม้รวก
ภาษาไทยก็ไม้ลวก พวกนี้ก็คือแบบทำแกงเปิดดีด้วย
แกงเปิด
ทุบ
ต้มจิ้มน้ำพริก
ปลาต้ม
น้องไม่น้อยแล้วท่านเนาะ
เรียกว่าป่าไม้เบญจพรรณ
มึงได้นอนไปแมน นี่นี่นี่ปอ
ก็จะประมาณป่าโป่ง
ครั้งแรกนี่ที่ขึ้นมาแบบว่าเบิ้ง
ใส่
ไข่บักแบนมันหักเนี่ย
เอาหักแล้วหักแบน
แบนน่ะ
โอ้นี่ดิเขาเอื้อนแบบนี้ดิเนี่ยนอนนี่มันว่าเนี่ย
เอาหัก
นี่บ่ได้
หมอเพิ่นเขาหักไปแล้ว
อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่กูหักนอนน้อยเนี่ย
ที่มาหาน้องใหม่
นี่นี่นี่นอนนึงน่ะ
เอามาขึ้นนอมันคือนอนน้อยแท้
นอนน้อยเดี๋ยวไปต้มอ่ะ
น้อยหวานเนาะ
บ่ให้มันไอ้ ใหญ่ขึ้นเตี่ย
ก็ได้ประมาณนี้แหละยังไงก็นี่หลอดๆก็เบิ่งรับมันเนี่ย
หัก เนี่ย
เนี่ยอีกครั้งหนึ่ง เห็นบ่เหรออยู่บนไหนวะคือตาลายวะ
ไอ้หยัง เฮ็ดติ
อันนี้แสดงว่าเขาหักแล้วอันนี้กำลังขึ้นเนี่ย
เอ้ยหยัง
นี่กำลังขึ้นมันวะเอา
กำลังตอนเนาะ
ตัวเนาะ
เอิ้นนอนนางดิน
มืออื่น มืออื่นมือเฮือกอ่ะ
นอดิน
นะ
นี่นะคะ
ใส่บนนี้
มึงได้ปะ โอ้มึงไต่พอต้มแล้วมึงเอาของเขาติ
เอา
บ่แล้วกูหักเอาเองบ้าติ
ไปขายตลาดบ้านบัวหรือว่า
มันก็ใส่ถุงมัน
ขาย
กูยังจอมอยู่บ่มีมึงกูบ่มีสภาพนี่ดอกนี้
กูอยากพายางเลยเดี๋ยวจะปากกลับกูที่กลับบ่ไหวเด้
ก็ทำนี่แหละมึงก็ออกไปถ่ายอยู่ถนน
กูยังซ่อนกูบ่ได้
มันไอ้ไปกันไปแล้วมันไป
ที่เป็นหลงทางมั้ง
เฮ้ย โมเมนต์แล้วกูวินเลย โอ้นี่มันเกียร์นั่นตัวนี้
เสียงคนก็มาเอาแต่บุญเนี่ย
เฮ้ยมันได้ลิงก์บ่นี่
เดี๋ยวมาเอาทั้งนี้
โอ้ยนอนหน่อยเพิ่นเอาเนาะเพิ่นเอาไปใส่ถุง
เนี่ยหนีออกจากถนนเราเด้อ
ก็ออกไป
โอ้
อีนั่นหมานแท้
หลายเติบเนาะ นี่เลย
สวยงามสวยงามไหม
ไอ้กล้าจังไดจังงานหนีน้อง ตัว
เกลือ
เท่านิ้วโป้งเลย
เกลือ
เนี่ยอีกแล้ว กิ้งกือแห่งป่าเมซอนโห กิ้งกือนี่ดำเลยนะครับเวลาเราจับมันก็จะหดเนาะนั่น
เวลาน้ำตามเราก็โดดนะ
กิ้งกือ เราก็มาหาหน่อไม้นะครับแล้วก็ เหนื่อยไปด้วยสนุกไปด้วย พร้อมกับเจอเพื่อน สมัยเรียนครับ33ปี โอ้ ช่วงนี้หน้าฝนก็ หน่อไม้ก็จะออกอยู่เรื่อยๆเนื่องจากว่า อากาศ บรรยากาศความชื้นนะครับหน่อไม้ก็จะขึ้น ว่ามีเห็ดบวกใบอิด
หาไปเรื่อยๆอยู่นี่
เจ้า
ป้าเฮ็ดป้าเราไปของบ้านเดี๋ยวเอาน้ำมัน
โอ้
อยู่หมองเงินป้าหมองหันนี้ เขาขึ้นไปยังสูงแท้น้องไม่อยู่มุมหัว
ไม่รู้ว่า
โอ้นี่
เพื่อนเจออะไร
นี่เป็น
ต่อยนะครับเพราะว่าการเดินป่า
ทางน้ำเนี่ย
เราต้องใส่รองเท้าแบบนี้เนาะ
เป็นทางน้ำ
รองเท้าเดินป่าเพื่อเป็นการเซฟนะครับเพื่อนก็ ภาษาอีสานเรียกตอด ตอดนะครับตอดก็คือต่อย
จักถือเอียงบุตัวละ
เป็น ประเภท งูกัดก็ใช้คำว่างูตอดนะครับ แมลงป่องแมลงอะไรก็ใช้คำว่าตอดหมดครับอีสาน
บอกไปเลยว่าถ้าจะเดินป่าต้องใส่รองเท้าอย่างเดียวเลย
ถ้ารองเท้าเดินป่านะครับ
ห้ามใส่รองเท้าแตะ
นี่มันจะ ช่วยเซฟเราได้ครับ
ใส่เสื้อแขนยาวพร้อมเพราะว่ายุงหลายครับ
แล้วก็ยุงเยอะครับ มีหน้าเขาถึงบอกให้ใส่ เสื้อกันยาวเสื้อแขนยาวเนาะ นี่ครับนี่
มาก็มีน้ำเอาน้ำมาไหม
เป็นหน่อไม้นะครับที่
เออนะ
เราไปหากันมาแล้วเพื่อนสี่คน
เพื่อนสี่คนครับวันนี้ผู้ได้หา
เขาเรียกว่าหน่อไม้นะเพื่อนสี่คน
บ่มาสิ
ได้หักสองนอน
เพื่อนสามคนสี่ครับผม
ได้หักสองนอ
เออได้หักสองเนาะ โอ้หน่อไม้
มีแต่หน่อยแย่ๆนะครับ
เด็ดเอาเลิศนะยอดติ้วเนี่ยเอาไปกินกับลาบปลาน่ะอยู่บ้านเขานี่
โอ้โห
กินเลยป่ะ
ไหนติ้วเนี่ยติ้วเพิ่นก็กินกับลาบแตงกี้เพิ่นอันเอาลูกเอาผัว
คนละติ้วเด้อนี่บาท
ค่ะ
นี่นะครับ
ก็ไม่แตงกี้เพิ่นเอาลูกเอาเมียเพิ่น
ฝีมือหาหน่อไม้ครับ
ติ้วแล้วก็กินกับลาบนี่
ยอดติ้วเพิ่นก็เก็บ
มีทั้งทหาร
โอ้เตี้ย
อันนี้ติ้วแดงอันนั้นติ้วขาว
ตำรวจครบ
เตี้ย
อันนั้นตกอยู่หม้องใดครับเนี่ย